ครับสวัสดี FC ทุกทุกท่านครับพบกับผมอีกแล้วนะครับร้าน ป.รุ่งเรืองอะไหล่ยนต์ วันนี้ก็ สามสี่ วันแล้วไม่เจอ FC คิดถึง FC มากนะครับนี่นะ รอบนี้ก็ รถประมูลนะครับ เยอะมากรอบนี้ให้ลูกค้าคัดสรรให้ลูกค้าได้เลือกนะครับให้ FC เราได้เลือก นี่นะครับไม่ว่าจะเป็นสตาร์ด้าหรือไม่ว่าจะเป็นดากอนสองรุ่นนี้ครับ รอบนี้นะครับเดี๋ยวมันมีทั้งหมด สอง สี่ หก แปด คันนะครับขึ้นแปดคันรอบเดียวเลย ยกแยกได้หมดตามใจ FC นะครับตามใจลูกค้านะครับนี่นะใครต้องการรถเครื่องสวย อะไรเดิมนี่ครับรถประมูลครับ ห้ามพลาดนะครับรอบนี้เดี๋ยวผมแจ้งเครื่องทีละคันทีละคันทีละคันเครื่องเกียร์ทีละคันเลยนะครับ ยกแยกได้ตามใจ FC นะครับคันที่หนึ่งนะครับ Isuzu Dragon นะครับรถตำรวจนะเครื่อง สองพันห้าร้อย สี่ เจ เอ Turbo นะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมพาดูด้านหน้าก่อน นี่ครับ ฝากระโปรงก็ขายอยู่พันห้าแก้มข้างละพันกันชนพันหนึ่งนะครับนี่นะวงพวงมาลัยก็พันหนึ่งนะครับ แยกได้ให้ FC จะพยายาม บอกราคาทุกๆรายละเอียดนะครับให้ลูกค้าได้ดูนะครับ ผมถามเจ้าหน้าที่รถส่วนมากรถขับมาจอดทุกคันนะครับนี่นะ เครื่องดากอน สองพันห้าร้อย นะครับดากอน สองพันห้าร้อย สี่ เจ เอ เครื่องแห้งมากครับเครื่องสวยมากเครื่องตัวหนึ่ง สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เครื่องนะครับ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับถ้าเอาเครื่องพร้อมเกียร์บวกเกียร์ไปทั้งหมด ห้าพัน นะครับถ้าซื้อเกียร์โดดๆก็ เจ็ดพัน นะครับนี่นะ ผมแจ้งราคาให้ลูกค้าเลยนี่นะครับนี่เลย คันที่หนึ่งนะครับจะพยายามให้ดูทุกรายละเอียดนะครับของรถนะครับ ว่ารถเข้าเยอะมากรอบนี้นะครับเข้าเยอะมากๆให้ลูกค้า นี่ครับดากอน ก็เครื่องเอาไปทำอะไรเครื่องไปปั่นไฟใส่เรือเครื่องสูบน้ำสูบน้ำนะครับดึงน้ำได้นะครับรถหลวงใช้งานน้อยครับเครื่องเขาแห้งอยู่แล้ว ใช้งานน้อยนะครับรถหลวง นี่ครับวงพวงมาลัยอย่างเงี้ย ผมขายอยู่หนึ่งพันเรือนไม้หนึ่งพันนะครับนี่แหละประมาณนี้นะครับรายละเอียดภายใน ก็มีครบเกือบทั้งหมดแหละครับแต่ว่าถอดขายแล้วเป็นบางชิ้นเพราะว่ากว่าผมจะมาได้ขึ้นคลิปรีวิวก็ถอดอะไรไปขายไปบ้างแล้วนะครับที่ร้านนะ นี่ชุดเบาะหลังมีนะครับชุดเบาะหลังอยู่ตรงนี้นะครับชุดเบาะหลังใครมีรถหัวเดียวซื้อเบาะหลังแบบนี้ไปใส่อะสวย นี่นะครับชุดเบาะอย่างเงี้ย ซื้อไปใส่ครับเบาะหลัง ชุดเบาะหลังแบบนี้ครับ แบบเนี้ย เบาะหลังไปใส่ นี่คันที่หนึ่งนะครับผมจะไปเรื่อยๆเลยนะครับไปเร็วๆเลยนะ คันที่สองนะครับ คันที่สองเป็น Isuzu Dragon ครับเครื่อง สองพันห้าร้อย เทอร์โบเหมือนเดิมครับ อีซูซุดากอนเครื่อง สองพันห้าร้อย เทอร์โบนะครับนี่เลย เครื่องสวยนะครับถามว่าลูกค้าก่อนสั่งซื้อผมแน่นอนครับต้องผ่านสายตาผม ผมต้อง test เครื่องลองเครื่องเช็คให้มั่นใจก่อนส่งลูกค้าครับทุกๆเจ้านะครับ ว่าไม่ดันไม่พ่นไม่ไอก่อนส่งลูกค้านะครับนี่นะครับ เครื่องตัวหนึ่งสามหมื่นห้าพันบาทนะครับผมประมูลมากัดฟันสู้ราคาเพื่อจะเอาเครื่องรถหลวงเนี่ยมาแบ่งให้ FC เพราะรถหลวงใช้งานน้อยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายก็ตามรอบเขาครับแต่รถที่มีสภาพแบบนี้คือเขาจอดจอดก่อนขายทอดตลาดนะครับนี่นะ นี่คันที่สองนะครับนี่เลย คันที่สองฝั่งนั้นก็ test เครื่องให้ลูกค้านะครับ test เครื่องให้ลูกค้า นี่นะครับ นี่ ชุดเบาะหลังมีครบนะครับ เบาะหลังมีครบกระบะส่วนมากเป็นสี่ประตูทั้งหมดนะครับตำรวจได้เข้ามา ฝาท้ายก็มีนะครับแต่ตัวนี้ถอดขายไปแล้ว นี่ฝาท้ายตัวนี้ก็มีมีนะครับ ก็รายละเอียดสามารถโทรสอบถามได้ทุกๆ เจ้านะครับ คันต่อไปนะครับคันที่สาม คันที่สามก็เป็นอีซูดากอนเหมือนเดิมครับอีซูดากอนเครื่อง สองพันห้าร้อย เทอร์โบนะครับถ้าจำไม่ผิดนะเดี๋ยวผมขอเปิดฝาโปร่งดูก่อน ไม่แน่ใจ ที่จ้าหน่อยลูกพี่ อ๋อเหมือนเดิมครับ อีซูซุสองพันห้าร้อยดากอนเทอร์โบ นี่ครับรถหลวงนะครับประมูลจากหลวงนี่แหละถามว่า ราคาหลวงถอดจากรถหลวงถอดจากรถหลวงต้องนี่ครับ อีซูซุ ดากอนสองพันห้าร้อยเทอร์โบอะไรบางทีลูกค้าขอแถมไฟท้ายขอแถมไฟตาขอแถมแถมได้ครับ ให้ลูกค้า FC ได้อยู่แล้วนะครับนี่เลยนี่คันที่สามนะครับ คันที่สามไปเร็วๆนะครับ ชุด ชุดไฟตาชุดกระจังหน้าชุดฝากระโปรงชุดแก้มชุดแก้มพวกนี้ถือว่าเดิมนะครับเดิมจอดก้อนจอดประมูลจนแดดเลี่ย นี่ครับ นี่เลย นี่ครับสภาพภายในคันที่สามนะครับ คันที่สาม นี่นะครับ คันที่สาม ฝาท้ายมีนะครับตัวนี้ฝาท้ายมี นี่ฝาท้าย คันที่สาม ต่อไปนะครับ คันที่สี่ให้ลูกค้ารอบนี้เน้นเครื่องเป็นหลักนะครับผมเน้นเครื่องให้ลูกค้าอยู่แล้ว คันที่สี่นะครับมิตซูบิชิสตาด้านะครับ เครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ มิตซูบิชิสตาด้าเครื่อง สองพันห้าร้อย สี่ ดี ห้าหก นะครับพวงมาลัยโอ้โห power ด้วยคันนี้ power นะครับตัวนี้เครื่องแห้งนะครับ แห้งเลย สองพันห้าร้อย สตาด้านะครับสตาด้ารถหลวงถ้าลูกค้าจะเอาคิดราคาพิเศษเลยครับเครื่อง สองหมื่น เครื่อง สองหมื่น เกียร์ ห้าพัน นะครับฝาโปร่งลงหน่อยครับให้ลูกค้าดู อยากได้ปั๊มแยกนิดหน่อยพอแถมผมแถมให้ได้เลยครับไม่ยากเลยสำหรับ FC เรา นี่นะครับด้านหน้านะครับ ให้ดูให้ดู ให้ดูไว้หลายมุม นี่คันที่สี่แล้วนะครับ คันที่สี่ มัน รถมันหลายเขามาหลายเลยแบบขึ้นรีวิวให้ลูกค้าดูรอบเดียวเลย นี่ครับ มาวงพวงมาลัย วงพวงมาลัยสวยนะครับย้ำลูกค้าว่าวงวงสวยสวยเลยวงพวงมาลัยนี่ วงพวงมาลัยวงนึงขายอยู่พันหนึ่งนะครับของเดิมนะเดิมถอด เดิมถอดบางทีก็ได้มาก็บางทีก็ถอดให้ลูกค้ามันจะขายอะไรซับประตูอย่างเงี้ยพวกซับประตูพวกเบาะ พวกยางหุ้มพวกช่องแอร์ช่วงช่องกลางช่วงคอนโซล ได้หมดครับยกแยกได้หมดตามใจ FC ได้ทั้งหมดครับนี่นะคันต่อไปคันที่ห้าคันที่ห้าเป็นเหมือนเดิมครับมิตซูบิชิสตาร์ด้า เครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ ซี ดี ห้าหก มิตซูบิชิสตาร์ด้าเครื่อง สองพันห้าร้อย ซี ดี ห้าหก นะครับนี่เลย มิตซูบิชิสตาร์ด้า เอาฝาโปร่งลงเลยครับก็อยากได้อะไรว่ามา ฝาสูบข้อเวียงลูกสูบได้หมดครับยกแยกได้หมดตามใจลูกค้า อยากให้ถอดจากจากแบบนี้ถอดออกจากเครื่องผมถอดจากเครื่องให้ลูกค้าได้อยู่ด้วยครับ นี่นะอันนี้คันที่ห้านะครับ มิตซูบิชิสตาร์ด้าคันที่หก สตาร์ด้าเหมือนเดิมครับ มิตซูบิชิสตาร์ด้า ซี ดี ห้าหก เครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ ส่วนมาก power มาทุกคันเลยนะส่วนมากนะที่เห็นตามที่เห็นนะ ตัวนี้ได้เป็นเครื่อง Mitsubishi Strada ซี ดี ห้าหก เครื่องก็เหมือนเดิมครับที่ผมแจ้งเลยเลยครับราคา สองหมื่น ผมถอดจากรถให้เลยนะครับถอดจากรถให้ลูกค้าก่อนเราจะส่งเครื่องเรา test ทำการ test ทำการสตาร์ททำการลองเครื่อง add ไลน์โทร call ก่อนสั่งซื้อเครื่องทุกๆครั้งนะครับย้ำลูกค้านะครับฝาโปร่งลงเลยครับ ฝากระโปรงลงเลย นี่นะครับ นี่คันที่หกนะครับคันที่หกเดี๋ยวผมให้ดู แต่ผมชอบวงพวงมาลัยสตาร์ด้ามาก วงมีแต่วงงามๆนี่ งามทุกคันเลยวง วงสวยนะครับ วงนี้ก็งาม สวยทุกคันเลยวงพวงมาลัย ต่อไปนะครับคันที่เจ็ดนะครับเป็นอีซูซุดากอน ดากอนนะครับนี่เลย เปิดฝาโปร่งลงหน่อยครับ ขอดูเครื่องหน่อย ตัวนี้ได้เป็นเครื่องมังกรเก้าสิบนะครับ ตอนนี้ได้เป็นเครื่องมังกรเก้าสิบ มังกรเก้าสิบมีตัวปั่น power มาด้วยดากอนส่วนมากมี power เกือบทุกๆคันเลยนะครับทุกคันเลยที่มี power นี่นะครับ นี่ ดากอนเอาฝาโปร่งลงเลยครับ นี่ดากอน ได้เข้ามาก็ขึ้นรอบเดียว สภาพภายในก็รื้อขายไปบางส่วนแล้วครับ ไปบางส่วนแล้ว แจ้งกันตามตรง แต่เบาะแบบเนี้ยผมบอกเลยซื้อไปใส่รถตอนเดียวได้นะเบาะเนี่ยเบาะหลัง สวยนะครับเพราะเบาะแบบเนี้ยซื้อไปใส่รถตอนเดียวได้พันกว่าบาท นี่ครับกระบะมีแม็กไลเนอร์มีอะไรมีฝาท้ายมาครบเกือบทุกตัวนะครับมีแค่คันคันแรกนะครับคันแรกที่ไม่มีฝาท้าย ต่อไปคันที่แปดนะครับ อิสุดะอิซู เออมิซูสตาร์ด้านะครับ ซี ดี ห้าหก เครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ มีแต่มิซูอีซูซุมิซูอีซูซุอยู่นี่แหละสองนี่นะครับ นี่เลยเออตัวนี้เครื่องสวย สวยสวยคันที่แปดนะครับคันที่แปด คันที่แปดนะครับ เครื่อง เครื่องก็เหมือนเดิมครับที่ผมเช็ครายละเอียดให้นะครับ เช็ครายละเอียดให้ลูกค้าตามที่แจ้งเลยนะครับเดี๋ยวผมพาดูสภาพภายใน ผู้ใดใส่สตาร์ด้าใส่อัน ใส่อัน แอโร่วงพวงมาลัยนะครับ วงงาม วงสวยทุกคันเลยนี่นะครับจะเอาช่องแอร์จะเอาช่องกลางหรือจะเอาคอนโซลครอบเรือนไม้เรือนไม้ซับประตูซ้ายขวาประตูแก้ม แหนบ ดุมกระปุกพวงมาลัยเอาชุด power ได้หมดครับ อ่ะลูกพี่ ไล่เปิดฝาโปร่งแป๊บเดียว ย้ำใหม่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูรอบอีกรอบนะครับก่อนจะไปเลยเร็วๆเลยนี่คันที่แปดนะครับคันที่แปด คันที่แปดนะครับนี่คันที่แปด นี่ส่วนคันนี้คือคันที่เจ็ดนะครับคันที่เจ็ดให้ลูกค้าดู คันที่เจ็ดให้ดูห้องเครื่องนี่ครับ รอบนี้รอบบดพ่อค้าขายเครื่องเป็นหลักนะครับ อันนี้คันที่หกนะครับ คันที่หก คันที่หก ซี ดี ห้าหกนะครับ คันที่ห้า คันที่ห้านะครับปปสคันที่ห้านะครับ คันที่สี่ครับ คันที่สี่ ลูกค้าถามดูสามมือนี่สามสายแล้วถามว่าสตาร์ด้ามีบอสตาร์ด้ามีบออยากได้เครื่องเดี๋ยวผมคัดเครื่องให้ให้ดูว่าเดี๋ยวเย็นนี้ทาเบิ้งคลิปเลยครับเดี๋ยวผมขึ้นพร้อมรอบเดียวพร้อมกันเลยนี่ครับ นี่คันที่สี่นะครับอ่าแต่คันนี้คันที่สามดากอนนะครับ สองพันห้าเทอร์โบ คันที่สาม คันที่สอง นะครับ คันที่ หนึ่ง นี่ครับ รายละเอียดก็ชัดเจนมากนะครับเดี๋ยวผมถอยไกลลูกค้าดูรายละเอียดชัดเจนมากของตัวรถนะครับให้ดูลูกค้าดูเครื่องนะครับ ชอบรายการไหนโทรมาคุยกันเรื่องราคาคุยกันได้นะครับ ราคาไหนไม่โดนใจก็คุยกันได้นะครับสำหรับ FC ลดได้อยู่แล้วนะครับนี่เดี๋ยวผมถอยแป๊บหนึ่งหามุมก่อนร้านผมตั้งอยู่ที่อำเภอยางตลาดนะครับอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ย้ำอีกรอบนะครับอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์เบอร์ติดต่อทางร้านเราเบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า เก้า ศูนย์ เจ็ด แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ TikTok ปอรุ่งเรืองเชียงกงเพจปอรุ่งเรืองเชียงกงแล้วก็ YouTube ปอรุ่งเรืองอะไหล่ยนต์แล้วก็เพจ ปอรุ่งเรืองอะไหล่ยนต์สองด้วยนะครับเพื่อเปิดการมองเห็นว่าเรามีสินค้าตัวไหนเข้ามาบ้างแล้วนะครับลูกค้ามีสี่ประตูอยู่แล้วแต่อยากได้ซื้อสี่ประตูเป็นอะไรซื้อยกคันคุ้มกว่าครับย้ำลูกค้าว่ายกคันคุ้มกว่าครับแต่ละหมายเลขแจ้งตามตรงแล้วลูกค้านะครับว่า นี่นะครับผมเรียงเมื่อกี้นี้จากคลิปเปิดคลิปหน้าต้นแรกก็คือจากคันที่หนึ่งถึงคันที่แปดนะครับท้ายคลิปจนมาถึงปิดคลิปนะครับจากคันที่แปดเรียงถึงคันที่หนึ่งนะครับขอบพระคุณ FC มากขอบพระคุณอย่างสูง ขอบพระคุณที่ติดตามนะครับต้องการรายการไหนต้องการอะไรนี่แหละครับอะไรแท้ถอดถอดจากรถให้ลูกค้าทุก ๆ เจ้านะครับ ย้ำลูกค้าว่าถอดจากรถให้ลูกค้าทุก ๆ เจ้า อยากได้ของแท้อยากได้ถอดจากรถต้องนี่ครับ ขอบพระคุณ FC มาก ขอบพระคุณอย่างสูง ขอบพระคุณที่ติดตามครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ